สับปะรดสีกำลังให้ดอกค่ะ จะเรียกว่าก้านไม้ขีดค่ะ ลักษณะของต้นเขานะคะ ก็จะมีใบสีเขียวยาวเรียวตั้ง เป็นกลีบแข็งๆ เวลาให้ดอก ดอกจะเป็นช่อยกสูงนะคะ ลักษณะจะเหมือนก้านไม้ขีด จะมีสีดอกก็คือ สีฟ้าอมม่วง รูปทรงสวยงาม ส่วนก้านดอกจะเป็นสีชมพูนะคะ เวลาให้ดอกจะมีดอกสวยนะคะ แต่ดอกจะไม่ทนนะคะ อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์ พอดอกสีม่วงหมดไป ก็จะคงก้านดอกสีแดง จะทำให้ยังสวยอยู่อีกนานนะคะ ก้านไม้ขีดเป็นสับปะรดสีอีกชนิดหนึ่งนะคะ เวลาให้ดอกก็จะสวยค่ะ นี่คือความสวยของสับปะรดสีก้านไม้ขีด จะเหมือนก้านไม้ขีดเลยค่ะ จะเป็นหมวดอีกหมวดหนึ่งนะคะ ที่เป็นพันไม้ดูดสารพิษนะคะ จะมีคุณสมบัติ เป็นพืชที่คายออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน และดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในเวลากลางวัน จึงเหมาะที่จะปลูกไว้ในห้องนอนหรือโต๊ะทำงานนะคะ หรือในบ้านทั่วไป ความสวยและความน่ารักของก้านไม้ขีดนะคะ สับปะรดสีชนิดนี้ก็จะไม่ชอบน้ำมากนะคะ 2-3 วันค่อยรด 1 ครั้งก็พอเพียงแล้วนะคะ นี่คือสับปะรดสีก้านไม้ขีดค่ะ